ยังมีอีกหนึ่งแห่งค่ะที่ก็เป็นหนึ่งในขบวนคบเพลิงนี้เหมือนกันนั่นก็คือบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนค่ะเข้าเข้ารวมขบวนวิ่งคบเพลิงไฟพะเลิกในลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดจากทางเม็ดเนี่ยเจ็ดสิบสามหมายเพื่อจะประชาสัมพันธ์การแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสามและอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสามดึงพลังชาวสงขลาตอกย้ำความพร้อมการเป็นเจ้าภาพสู่มหกรรมกีฬาอันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงค่ะ
อ่า
บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนนำทีมจุดพลังชาวสงขลานำโดยคุณหริตเจรพันธ์ผู้บริหารบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนผู้แทนกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าประเทศไทยภาคใต้รับหน้าที่วิ่งคบเพลิงไฟพะเลิกของการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามและอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสามในลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดพร้อมด้วยศิลปินชื่อดังโต้ทูพีเซาไซและพนักงานหาดทิพย์รวมห้าสิบคนค่ะเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นในการแข่งขันแล้วก็สร้างบรรยากาศแห่งความสามัคคีความภาคภูมิใจแล้วก็ความตื่นตัวของชาวสงขลาก่อนเข้าสู่มหกรรมกีฬาครั้งยิ่งใหญ่ของอาเซียนโดยโคคาโคล่าเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ Official Silver Sponsor แล้วก็การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามตอกย้ำบทบาทการสนับสนุนกีฬาในภูมิภาคอาเซียนและงานระดับนานาชาติที่จัดขึ้นในประเทศไทยค่ะ
ส่วนไฮไลท์สำคัญค่ะก็อยู่ที่บริเวณวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่ฝั่งด่านศูนย์บริการยามาฮ่าที่เป็นจุดรับมอบคบเพลิงไฟพระฤกษ์ระหว่างลำดับเทเจ็ดสิบโดยจ่าสิบเอกสุพิษจันทรัตน์หรือว่าพีเอียดทีมก้าวคนละก้าวอดีตเจ้าของสถิติมาราธอนกีฬาแห่งชาติก็ได้ส่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ต่อให้ลำดับเทเจ็ดสิบเอ็ดคุณหริตจีรพันธ์ผู้บริหารบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนและก็ผู้แทนกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทยภาคใต้พร้อมด้วยศิลปินโต้งทูพีเซาไซและก็พนักงานหาดทิพย์รวมห้าสิบคนนำขบวนเวียงคบเพลิงไฟพระฤกษ์ผ่านลาดกิมยงถึงเสแยกโรงแรม วี แอล ก่อนจะส่งต่อให้กับลำดับเทเจ็ดสิบสองแล้วก็ไปสิ้นสุดเทหมายสุดท้ายเทเจ็ดสิบสามเทสนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่อย่างงดงามค่ะบรรยากาศซ่องฟังถนนเนี่ยก็เต็มไปด้วยแรงเชียร์และก็รอยยิ้มจากชาวสงขลาหน่วยงานท้องถิ่นและก็ภาคธุรกิจเอกชนโดยเฉพาะบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนที่รวมในหมายสำคัญของขบวนหุ่นนี้ค่ะคุณฮาริตจิรพันธ์ผู้บริหารบริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชนผู้แทนกลุ่มธุรกิจโคคาโคล่าในประเทศไทยภาคใต้ก็ได้กล่าวถึงความรู้สึกที่ได้ทำหน้าที่วิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์ลำดับที่เจ็ดสิบเอ็ดว่าการรวมพลังหุ่นนี้สะท้อนถึงบทบาทของภาคเอกชนที่รวมยกระดับภาพลักษณ์ซีเกมแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่สื่อถึงความสามัคคีความภาคภูมิใจแล้วก็การมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็เลยประกาศชัดเจนค่ะว่าพร้อมทุกด้านทางสถานที่การคมนาคมการสนับสนุนจากภาคธุรกิจและก็กำลังใจจากประชาชนที่ทำให้ไฟพระฤกษ์ซีเกมส่องสว่างบนพื้นแผ่นดินสงขลาอย่างภาคภูมิใจค่ะลองฟังเสียงแหละค่ะ
ดีใจครับ ก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของการวิ่งคบเพลิงในวันนี้ครับ แล้วก็ ใช้โอกาสนี้เป็นตัวแทนหาดทิพย์ขอส่งกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนนะครับ ก็พร้อมนะก็ในมุมของหาดทิพย์แล้วกันนะครับ ก็ทุกคนเตรียมใจพร้อมกันไปเชียร์ตามสนามแข่งกีฬาทั่วจังหวัดสงขลาที่ว่ามีจัดงานแข่งขันในซีเกมในรอบนี้ครับ ครับ ก็ขอให้ทุกคนก็ถ้าอยู่บ้านก็เปิดทีวีดูถ่ายทอดสดกัน ถ้าอยู่ในตัวจังหวัดก็ออกมาอยู่ในสนามกีฬาดูกันด้วยนะครับ เชียร์นักกีฬาทีมชาติของพวกเราทุกคนครับ
ทางนี้ขบวนวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์เข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่ช่วงบ่ายนะคะโดยขบวนเนี่ยเริ่มจากหน้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ค่ะแล้วก็ชายเส้นทางถนนกาญจนาวนิชถึงแยกคลองเรียนก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีภูวนาถเลี้ยวขวาเข้าถนนราชยินดีผ่านโตโยต้าสงขลาจนถึงแยกสามสิบเมตรจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษมไปยังวงเวียนน้ำพุหาดใหญ่แล้วก็ลาดกิมยงสี่แยกโรงแรม วี แอล ผ่านหอนาฬิกาหาดใหญ่เข้าสู่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์หนึ่งแล้วก็ผ่านโรงพยาบาลหาดใหญ่และที่ทำการไปรษณีย์ก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าสู่สนามกีฬาจิรนครหาดใหญ่เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมค่ะโดยจังหวัดสงขลาในฐานะเจ้าภาพรวมจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสามก็จะมีการจัดแข่งขันกีฬาสิบชนิดค่ะได้แก่หมากรุกฟุตบอลยูโดกาบัดดี้คาราเต้มวยปัญจักศิลัตมวยปัมเบตองและก็วูซูโดยการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดในพื้นที่กรุงเทพมหานครชลบุรีและก็สงขลาโดยพิธีเปิดการแข่งขันค่ะก็จะมีขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครในวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขณะที่การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่สิบสามก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ยี่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ
นะคะเตรียมความพร้อมให้ดีของเราชาวสงขลาก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวรวมถึงนักกีฬาที่จะมาในพื้นที่บ้านเรานะคะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะการกีฬานอกเหนือจากไปรวมกันเป็นกำลังใจให้กับเหล่าบรรดานักกีฬาแล้วก็อย่าลืมเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับพี่น้องประชาชนเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนั่นเองนะคะ
ค่ะ